สวัสดีครับ ผม Mr. Flower ครับ Mr. Flower ตื่นเช้ามา Mr. Flower ชอบมากเลยครับ ที่มีดอกไม้ให้ชื่นชม เยอะแยะไปหมดเลย แต่ทีนี้คอนเทนต์นี้ Mr. Flower จะพามาเปลี่ยน กระถางฮะอัปเดตเขาเรียกว่าอัปเกรดต้นไม้ต้นละ20เนี่ย ให้มันมีคุณค่าให้มันสวยงามแบบ อลังการล่ะครับผม <laughs> ดูแล้วแบบว่า สวยจริงๆ Mr. Flower ก็มี กระถาง เพิ่งซื้อมานะฮะในราคา55 บาท จาก Lazada ไม่ได้ค่าโฆษณาเขาหรอกครับ ถ้า Lazada ฟังอยู่ ขอโฆษณาด้วยนะครับผม <laughs> ช่วย Mr. Flower หน่อย <laughs> Mr. Flower ได้ รายได้จาก YouTube วันละ เดือนที่แล้วได้3 บาทต่อเดือนนะครับไอ้ต่อวัน เดือนนี้ได้4 บาท <laughs> ต่อวัน รวมเป็นเดือนทั้งนี้ก็ สิ้นเดือนที่แล้วนี่ก็ได้120 <laughs> ต้องการผู้อุปถัมภ์อย่างแรง สปอนเซอร์เหรอครับ พูดตรงๆ <laughs> โอเค Mr. Flower มีกระถางเนี่ยฮะ สวยครับทรงสูง มันจะเหมือนกับช่อดอกไม้เวลาไป ยื่นให้มอบให้ใครนี่จะดูสวยงาม หรือว่าเราจะพกไปที่ทำงาน ไปวางไว้ที่โต๊ะทำงานเรา ที่ในห้อง สี่เหลี่ยมแคบๆที่คุณทำงานอยู่อ่ะเป็นตึก <laughs> ลองเอาดอกไม้กับกระถางที่สวยไปวางตรงหน้าคอมดูนะครับ มันจะเพิ่มความสดชื่นให้คุณ และแก้คลายเครียดเวลานายด่า <laughs> โอเค เริ่มต้นเลย Mr. Flower ก็มีรูครับรูก่อนจะรูก็เอาก็เบื้องปิดไว้ วัสดุปลูกมา ส่วนผสมก็มีอยู่2อย่างฮะมี แกลบกับขุยมะพร้าวแกลบเก่าแกลบหมักขุยมะพร้าวก็ผ่านการล้างมาแล้ว 3-4 ครั้งตากแดดฆ่าเชื้อล้างความเค็มล้างสารเทนนินออกหมดแล้วครับผม ถ้าคุณไม่ล้างเอามาใช้เลยอ่ะ มันจะทำให้ต้นไม้เหลืองครับ โอเค เอาต้นนี้เนี่ยต้นโปรดของ Mr. Flower แววมยุราด่าง โอ้ว้าว ถ้าใส่สีดำอย่างเงี้ยมันไม่สวยอะครับผม ลองเอาไปใส่สีขาวดู One two three four ตุ่ม อัดดินลงไปเลยครับ แค่นี้ก็ สวยงามละครับผมแบบ กระถางนี่ทรงสูงนี่แบบสวยงามมากครับ โอเคต้นต่อไป ฟ้าประดิษฐ์ ดอกสีม่วง สดใส สวยงามครับแต่ว่า กระถางเนี่ยสีดำเนี่ยไม่น่าเข้าเท่าไหร่ครับผมแต่ Mr. Flower ซื้อมา เพราะ มันถูกกว่าราคา ถูกกว่าสีขาวครับสีขาวจะแพงกว่า5 บาท10 บาทประมาณนั้น ว้าวสวยเลยครับผม มันอยู่ที่กระถางเลยนะครับ ตรงสีขาวทรงสูง เป็นเหมือนกับช่อดอกไม้เลยครับผม ต้นต่อไป ต้น20 บาท ผีเสื้อ <laughs> สวยงาม Mr. Flower ใส่ดินลงไปแล้วครับ จะสูงไปออก one two three four ว้าว วัสดุการปลูกนี่สำคัญมากนะครับปลูกดอกไม้ ต้องระบายน้ำดีครับผม Mr. Flower ถึงใช้แกบกับขุยมะพร้าวแกบเก่าแกบหมักนะครับ แต่ที่เหลือ เอาปุ๋ยไปกิน <laughs> ว้าวเห็นไหมสวยขึ้นกว่าเก่าเลยเยอะเลยครับ แค่ เอาสักต้นนะฮะ <laughs> ตะกี้มี5กระถางอะครับผม มา ผีเสื้อ20 บาท6ต้นร้อย อัปเกรดให้มันมีคุณค่าสวยงาม Mr. Flower เน้นความสวยงาม ความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้ อยู่ที่กระถางด้วยนะครับผมกระถางนี่สำคัญมากเลย คุณจะเอากระถางสีดำๆใบละ8 บาท5 บาทใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้มันสวยก็ต้องแบบนี้นะครับทรงสูง แพงหน่อยครับ60 55 บาทถึง60 บาท แต่ว่าการใช้งานอยู่ได้หลายปีอะครับผม นี่ฮะ ว้าว เป็นไงครับ ว้าวต้นนี้ไม่ปลูกแล้วเดี๋ยวปลูกทีหลัง จะให้เรียงให้ดูก่อน โอ้แม่เจ้าจังสวยงามอะไรเชี่ยงนี้ <laughs> แค่เปลี่ยนกระถางนี่จะรู้สึก ได้เลยว่า มันสวยจริงๆอะครับผม โอเค ขยับมาหน่อยนึง ทีนี้ Mr. Flowers มีกุหลาบอะครับผม กุหลาบ กำลังดอกตูมอยู่หลายดอกเลยครับต้องการโพแทสเซียมอย่างแรงเวลาใส่ปุ๋ยเน้นตัวท้ายสูงๆนะครับ แต่ที่มันไม่สวย คือไม้ไผ่ <laughs> โคตรขี้เหร่เลย Mr. Flower จะ เอาไม้ไผ่ออก มันไม่สวยเพราะไม้ไผ่นี่แหละครับผม คือเวลาเราซื้อต้นไม้มา เขาจะเอาอย่างดีมาให้เราไม่ได้ครับราคามันก็จะแพงขึ้น เราต้องมาทำเองครับ โอเค เช็ดทำความสะอาด กุหลาบเนี่ยจะมีหนาม Mr. Flower ไม่ค่อยชอบหรอก ต้นนี้ Mr. Flower ก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับ เขาเอามาฝาก <laughs> ตอนวันวาเลนไทน์นี่แหละครับก็เลี้ยงมาออกมาชุดที่2แล้ว ก็ดอกดีดอกสวย Mr. Flower มีพลาสติก ใสอย่างเงี้ยครับผมแท่งหนึ่งก็5 บาท <laughs> ดีกว่าไม้ไผ่ครับแล้วก็ใช้เวลาดีคงทนมากเลยครับผม ปักลงไปเลยครับผม เนี่ย การต้นล้มใช่ไหมฮะ แล้วก็ นี่ฮะ จะดูดีกว่าไม้ไผ่เยอะเลย เห็นไหมครับ ควรซื้อนะฮะ5 บาท 6 บาท <laughs> ที่ลาซาด้าอีกนั่นแหละ Mr. Flower หาสิ่งใดไม่เจอ Mr. Flower เข้าไปใน Lazada Lazada ได้ยินไหมครับ ถ้า Lazada ได้ยิน <laughs> มาเป็นสปอนเซอร์ให้หน่อย แล้วก็ใช้ลวด ลวดมัดนะครับผม หรือว่าไม่มีก็ ใช้วัสดุอะไรก็ได้ที่สามารถมัดให้อยู่ได้ครับผม แต่ Mr. Flower มีลวด สีเขียวแบบนี้ก็นี่ก็ ไม่กี่บาทครับ20 บาท ที่ DIY ตามร้านทั่วไปร้านวัสดุก่อสร้างก็มีขายครับ ก็มัดไปเรื่อยๆก็จะได้กุหลาบที่ ไม่เกะกะสายตาเพราะไม้ไผ่ <laughs> โอเคครับผม Mr. Flower ก็ มีข้อแนะนำแค่นี้แหละครับผมเกี่ยวกับการ อัปเกรดต้นไม้ดอกไม้ให้ดูมีคุณค่ามีสวยงามยิ่งขึ้น มันอยู่ที่กระถางด้วยนะครับผม ไม่ว่าส่วนต้นไม้จะต้น20ต้นเป็นพันเป็นหมื่นถ้ากระถางขี้เหร่ มันก็จะทำให้ต้นไม้ขี้เหร่ ไปหมดเลยครับผมสวยแต่ดอก เหมือนคนเราใส่ชุด อย่างสวยเลยแต่รองเท้าใส่ฟองน้ำ <laughs> ก็ใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ไม่สวยอะครับผม โอเคครับ Mr. Flower ขอลาไปก่อนนะครับพบกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ